กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันเลยนะฮะที่ผมแซม GameTv นะครับวันนี้อยู่ในเกม minecraft นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็รอเป็นช่วง live stream นะครับจากเพจ Facebook นะก็ตัดมาลง YouTube นะครับจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย เอาเธออยู่ไหนอ่ะ อ๋อเห็นละ
ดินนี้ดีมากอะ
ไซบี
อุดมสมบูรณ์ไปหมดเลยอะ
ไซบี
เราต้องได้ทำ พี่แตมดูดิ
เห็นแล้ว
พี่แตม โคตรอุดมสมบูรณ์อะ
เราไซบีตัดไม้กันดีกว่า
หนูไปตัดไม้ขาวพี่ตัดไม้โอ๊กนะ
โอเค
จะลงน้ำทำไม
ไปฝั่งนู้นไงไปฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งนู้นมีอะไร
อ๋อคิดว่ามันต่อกันก็เลยถามว่าลงน้ำทำไม
มา น้องโอ้วัวเต็มเลย ทำฟาร์มแถวนี้ก็น่าจะดีนะ
พี่ดูดิมีทั้งผึ้งมีทั้งปลาหมึกมีทั้งอะไรเต็มเลยอะ โคตรอุดมสมบูรณ์อะทุกคน
ใช่ ตองเก้านะครับตองเก้า
ตองเก้ามาแล้วครับตองเก้าไม่ใช่ อะไรกับข้าว
เออทำไมรถกับข้าววิ่งมาทำไมดูไปดูมีแต่ผักอ่ะ ไอซาบี พี่วางโต๊ะค้าไว้ตรงนี้นะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันตรงนั้นนะพี่แต่
ตรงไหน
ไอตรงพึ่งอ่ะ
อ๋อ
พี่แต้มคนละกล่องนะ
โอเค
ไอ้เราสร้างแล้วปักชื่อไว้
ครับ โหไก่เยอะเลยอ่ะกุ๊ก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  ไซบีได้ไม้เยอะไหมอ่ะ
เราเพิ่งตัดต้นแรกเอง
เดี๋ยวพี่มาพี่ไปหาหินก่อน
หิน
มาหาหิน มาหาหิน
อย่าลากยาวนะ
มาหาหิน มาหาหิน
S เอ้ยของพี่ S S P ของหนู
โอเค
S B
อุ้ยพึ่ง น่ารัก
เพิ่ง รู้ว่า แมว
น่ารักจังเลยอะไร
มาหาหนูด่วน
แป๊บนึง
หนูเจออะไรก็ไม่รู้
กำลังขึ้น แถวไหนอะ
ตรงกล่องแล้วเดินมาขวามือ เพิ่งเต็มเลยอ่ะ
กล่อง
เฮ้ยพี่เราสร้างกันตรงกล่องนี้ก็ได้บ้านอ่ะ มันมีทางเรียบอยู่ เฮ้ยพี่
ไหนอะ
โชคดีสองต่อเลย
อ๋อเห็นแล้ว
โชคดีสองต่อเลย
อะไรเหรอ
ทั้งหมู่บ้านทั้งหอคอย
เฮ้ย หมู่บ้าน
หอคอยด้วยดู
เฮ้ย
พี่ไปดูหอคอยก่อน ไม่เคยเจอหอคอยปะ
ไปดีกว่า
ไปดูหอคอยดีกว่า
เร็วๆ
โอ้ยหอคอยเลยอ่ะมันยิงธนูใส่
เฮ้ยนักรบ นักรบ
นี่ก็จะตายแล้ว ไม่มีหมาไม่ใช่ลา
ม้าไงล่ะฮิปฮอปเล็กอะ
อันนั้นมันลาไม่ใช่เหรอที่เขา
ม้ามันร้องเอ้ยฮิปฮอป เฮ้ยมันเดินมันตามมาเรื่อยๆเลยอะ
เฮ้ยเราไปสร้างอุปกรณ์ก่อน
ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นโอ๊ย นี่ไงม้าฮิปฮอปใหญ่ไปตีมันได้แล้ว
มีแมวเต็มเลยพี่
โอ๊ย โอ๊ยจะตายแล้ว
โกเลมช่วยหนูด้วย
แอะ
หมู่บ้านแล้วก็มีนักรบ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอ้ยวิ่งวิ่งมานี่ วิ่งมาหาโกเลมเร็ว ไม่เห็นมีเลย
ตามมาไหมอะ
นี่มันอยู่นี่ มาสิโว้ย
หมู่บ้าน
มานี่โว้ยอยู่นี่
โอ้ไม่ต้นเกมเราโชคดีขนาดนี้เมื่อวานก็เจอหมู่บ้านวันนี้ก็เจอ
หมู่บ้านสองหมู่บ้านเลยเมื่อวาน
งั้นเราหาทรัพยากรเริ่มต้นดีกว่า ว่าแต่เมื่อกี้คืออะไรอยากไปสำรวจมากเลยอะ
แต่นักรบมันเยอะมาก
ตีมาสร้างของกันดีกว่า
นี่ไงโกเลมมาช่วยแล้วตีครั้งเดียวตาย
ได้อาวุธไหมอะ
ได้ธนูมาสองอันพี่
ไปไหนอะ
ไปล่อมันมานี่
ไม่ใส่ชุดเกราะไปก่อนเหรอ
เดี๋ยวหนูตัดไม้สร้างอาวุธ เมื่อวานเราเจอหมู่บ้านธรรมดากับหมู่บ้านที่มีนักเวทนะพี่เนาะ
ใช่ วันนี้เจออะไรแบบอลังการมาก มิโกเลม
ไหนคุกไหน
นี่ ตอนนี้อยู่ตรงป่า ในคุกมีโกเลม
ป่าไหนอะพี่
ฮะ
ไม่เห็นชื่อพี่เลย
อยู่ตรงไอ้เมื่อกี้
เมื่อกี้ไหนอะ
เดี๋ยวกลับไปที่หมู่บ้าน นี่ไง
อ๋อเจอแล้ว
เห็นไซบีแล้ว
ไปเจอแล้ว เฮ้ย หมูตัวเล็กตลกมาก
<laughs> เฮ้ยมืดแล้ว ไซบีมืดแล้ว
พี่ทำไมมันตลกจังเลย
ไซบีบ้านหลังใหญ่อยู่แถวนี้หาที่นอนก่อน
พี่หัวมันโตมาก
เฮ้ยไซบีที่นอน ไซบีมานอนดีกว่า อุ้ยบ้านหลังนี้ไหมอ้า ไซบีมานอนเร็ว
อยู่บ้าน
อุ้ยมีแอปเปิ้ล
อเพอร์ พายแอปเปิลพาย
สบีอยู่ไหนอะนอนยัง
นอนแล้ว
โอเคพี่นอนก่อน ไป ยังไม่อยากไปเปิดศึกตอนนี้เลยอะ
มาเร็วไปเนาะพี่เนาะ
ตอนนี้ก็ขอ
เฮ้ยพี่ เอาเปลือกไม้หมู่บ้านไป
ไหนอะ
เปลือกไม้หมู่บ้าน เปลือกไม้หมู่บ้าน
<laughs> ขวานมันไปโดน
แม่ง พี่ทำไมทำแม่ง
ไปทำสวนดีกว่า ไปแย่งชาวบ้านก่อน <laughs> ชาวบ้านครับ
เฮ้ยโกเลมนอนขวาง
จริง เฮ้ยนี่ไงมีคนสวนอยู่
เฮ้ยพี่ถ้าเราปล่อยโกเลมตัวนี้ได้คือเราชนะเลยนะ
ชนะ ใช่เราจะชนะ
ปล่อยแล้ว มันไม่เห็นมันไม่เห็น
แอบปล่อยเหรอ
ไป
เมียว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  ตีละครั้งรวม เป่งเป่งเป่ง6 โมงเช้าแล้วจ้า <laughs> อุ้ยหมูน้อยๆเนี่ยถ้าเราหลุดเข้าไปกรงไอ้กรงสัตว์นี่นะฆ่าให้หมดเลยเนี่ย
ทำไมโกเลมตาสีแดงอ่ะพี่
มันโหดร้ายหรือเปล่า เอ้ยเราไม่โดนไล่ตีเหรอ
ไม่พี่
มันหันหลังให้เหรอ
โกเลมมาแล้ว
เดี๋ยว พี่อยู่ในคุกแล้ว มีคุก2 อันอะ มันเห็นปะวะ
เอ้ยพี่ทำไมมันไม่ไปตีไอ้ตัวนู้นอ่ะ เอ้ย
มาแล้วมาช่วยแล้ว โอ้ย หมูมันแรงจังวะ อยู่ไหนวะ โอ้จะตายแล้วอุ้ยมันตายแล้ว ทำไมโกเลมตาสีแดง
ตัวในหมู่บ้านตาสีแดงไหมพี่
ไม่รู้อะ ไม่ได้ดูเฮ้ยมีทะเลทรายตรงนู้น
ว่าเราเจอทุกซีดมันแล้ว
เดี๋ยวเรากลับไปตั้งหลักก่อนดีกว่า
เอ๊ะนั่นน่ะ
หัวใจพี่เหลือชีวิตพี่เหลือไม่เต็มหลอดเลย เฮ้ยแต่เมื่อกี้ฆ่าไปแล้วคนนึงอ่ะ
พี่โกเลมช่วยหัว
เห็นแล้ว
รอพูดกัน
เก็บเลเวลก่อนเก็บเลเวลปุ๊บ
เอ้ยมีอีก
เดี๋ยวกินแอปเปิลอยู่
อีกง
เห็นแล้วเห็นแล้วมันมาแล้ว
อีกงว่างเปล่า
ปุ้ม โกเลมสู้มันโกเลมสู้มัน
พี่ผมเข้าไปข้างในแล้วนะ
ยังไงมันคืออะไร
โอ้ยพี่บ้านหลังใหญ่มาก
โอ้
คือเราสามารถยึดเป็นบ้านตัวเองได้เลยเอ้ยพี่แป๊บนึง
นี่ไงนี่ไง เอ้า มันตายแล้วเอ้ยได้หน้าไม้
เย้เรียกผมกลับไปหน่อย
เอามันเกิดที่เดิมไม่ใช่หรอ
เรียกผมกลับไป ไปกัน โอ้ยโกเลมขึ้นไปตีลอยเต็มเลยพี่
ข้างบนเหรอ
น่ะเอาขึ้นไปข้างบนลอยเต็มเลย
ไปดีกว่า เฮ้ย นี่ไง มีของอยู่ตรงนี้นี่ไซบีอยู่ไหนอะ
อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวของไปให้นี่อยู่นี่ มีหนังสือมีขนแกะมีกระสุนอีก3
โอเค สวยมากเลยนะพี่
ไม่ดูฟ้ามันครึมๆเหมือนฝนจะตกเลย เฮ้ย
เฮ้ยข้างบนมี
โอ้ยเต็มเลย
ของ
โอ้ ทุกคนดู อึ๊บนี่มันตายแล้ว
โอ้ยเลยผมรีเลือดไป น่าผมขึ้นตามเถาวัลย์นะพี่
โอเค
จะต้อง
เดี๋ยวไปขอไปเก็บของก่อนมีแอปเปิลอยู่เต็มเลยอ่ะ
ไปดักตีมัน
โอ้ยใครวะ มันตายแล้ว อีกตัวหนึ่งใช่ไหม เอ้าไม่มีแล้วขึ้นมาได้เลยไซบี
โอ้ย ขึ้นลำบาก
ค่อยๆย่อง ขอค่อยๆย่องก่อน ชึบชึบเฮ้ยมีอยู่ตัวหนึ่ง มันตายแล้ว เย้ตายแล้ว
ดูกันโอ้
มีอะไรอ่ะ อุ้ย
ยายแมงมุม
ขนมปังเอ้ยไม่ใช่ขนมปังมัน
ขนมปังมีหน้ามา
ทุกเม็ด
โหแก่แล้วพี่
ไปเก็บหน้าไม้ก่อน โอ้ฐานทัพเราอุ้ยดูมองได้เห็นไกลมากเลยนะ
เฮ้ยพี่โอ้ยเราอยู่ถูกซีเลยเราวะ
อุ้ยมีลาวาด้วย ตัวนู้นเป็นป่า
เฮ้ยพี่ อย่างโค้ง
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับ
เฮ้ย พี่ผมกดเลขมามั่วๆแล้วเนี่ย
จริง
999
Genius Genius มาก
เฮ้ยเราไปเอานั่นกันดีกว่า
อะไรเหรอ
ไอ้นั่นอ่ะเห็นปะ
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรวะ
<laughs>
หุ่นไล่กาเออ
หุ่นไล่กาเอาหุ่นไล่กา
พี่
ไม่รู้หลบหลังก้นหลบหลังเสาหลบหลังก้นก่อน
ผมหลบหลังโก้แล้ว
ไอ้โกเลมตัวนี้ยืนทำไม ตีมันนี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ ตีมันโอ้ย
เฮ้ยพี่มัน spawn จากไหนอ่ะ ใต้บ้านเนาะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหดูก่อน
โอ้ย โหมันยิงแรงมากเลยโอ้ย หนีต้องหนี หนีก่อนโอ้ มันยิงเฉียวหัวมันยิงเฉียวหัว
เฮ้ยพี่ผมว่ามันต้องมี spawn แน่เลย
มันยิงเฉียวหัว เมื่อกี้มันยิงเฉียวหัวใช่ไหมอ่ะ โอ้ยวิ่งมาหาโกเลมแล้วโกเลมเดินหนีเอ้ย
เผาบ้านหลังนี้ทิ้งไหมหรือว่าเราขุดบ้านออก
เผาก็ได้ขุดก็ได้จริงๆ
เฮ้ยพี่มันเกิดขึ้นข้างบนจังเลย
หรือเรากลับหมู่บ้านก่อนไหม เรากลับหมู่บ้านเอาขวานก่อนไหม
ผมกลับหมู่บ้านโดย
นอนก่อนเพีย นอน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 เอานอนไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยนอนได้แล้ว
โอเคนอนได้ละ